สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tรถส้มนะครับผมและ ตากล้องกิตติมศักดิ์ของเราโบกมือดิเดี๋ยวตัดออกตอนนี้เราออกมานอกสถานที่นิดนึงนะครับก็คือบรรยากาศสวยมากนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันต้นคลิปนะครับก็คือเราให้โดรนนะครับบินตามเราแต่ว่าโดรนที่ผมใช้เนี่ยเป็นโดรน DJI mini 1 นะครับผมมันจะบินตามรถไม่ได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะทำให้มันบินตามรถได้นะครับคือทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันอันนี้นะครับผมเป็นโดรน DJI mini 1 ตัวแรกเลยนะครับแล้วเราก็จะใช้งานร่วมกับ Litchi App ตัวนี้นะครับผมนะครับเปิดแอปปุ๊บเราก็จะเชื่อมต่อกับโดรนนะฮะ ก็คือที่เราจะให้บินตามนะครับคือเราจะต้องใช้ร่วมกับแอป Litchi นะครับผมก็คือใน iOS เนี่ยมันจะขายอยู่ประมาณ700กว่าบาทนะครับผมส่วน Android ก็จะ700กว่าบาทนะครับแต่ว่าช่วงลดมันอาจจะลดเหลือ500นะครับผมเราจะแนะนำแอปกันเลยนะครับผมก็คือหลายคนอาจจะแบบอยากจะเปลี่ยนโดรนก็คือถ้าบางคนมีมินิ1อยู่นะครับก็เราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปซื้อโดรนใหม่นะครับผมแค่ลงทุนเพิ่มอีก700บาทก็คือโฆษณาแอปให้เขาเฉยเลยนะก็คือแอปตัวนี้มีดียังไงบ้างนะเดี๋ยวเรามีลูกเล่นอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจให้ทุกคนรู้เลยนะครับผมDJI ผมไม่แน่ใจนะว่ารุ่นไหนมันบินตามรถได้ที่แบบมีฟังก์ชัน track นะครับผมก็จำได้ว่ามี DJI Spark นะครับแล้วก็ Mavic Air ขึ้นไปมั้งครับผมถ้าจำผิดต้องขออภัยแต่ว่าสำหรับ DJI mini 1 นะครับเราก็ไม่ต้องเสียใจนะครับไม่ต้องซื้อโดรนใหม่ก็ดาวน์โหลดแอป Litchi นะครับผมแล้วก็มาใช้กันเลยมาเดี๋ยวเราจะมาสอนกันนะครับผมมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราจะไปที่เมนูการตั้งค่าก่อนนะครับผม ก็เมนูจะไม่รองรับภาษาไทยนะครับผมก็มีแค่นี้นะครับผมไม่รองรับภาษาไทยแต่ว่าที่เขียนอยู่คือภาษาไทยงงปะเขียนอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับผมการตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนการตั้งค่าคาเมล่าก็ประมาณนี้อันนี้ Aircraft ก็คือการเซตทั่วไปนะครับผมระยะห่าง <coughs> แล้วก็ Return to Home ต่างๆนะครับส่วนอันนี้เป็นคีย์ลัดนะครับผมว่ากดปุ่มไหนจะให้เป็นอะไรนะแต่เราก็ใช้แบบ general แบบไม่ตั้งค่าอะไรเพิ่มเลยนะครับผม ก็เราจะมาดูฟังก์ชันแรกนะครับผมฟังก์ชันอ๋อเราต้องใช้ follow นะครับผมฟังก์ชันที่เราใช้คือจะเป็น follow นะที่ขับตามมอเตอร์ไซค์ได้นะครับผมแล้วก็มาตั้งค่า setting เพิ่มตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถตั้งได้นะครับ altitude เท่าไหร่ distance เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ทิศทางไหนให้กล้องหันมาถ่ายเรานะครับผมก็มีตั้งค่าอันนี้คือเราจะให้มันตามจอยสติ๊กนะครับผมตามยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะอันนี้นะครับผมโทรศัพท์ผมก็จะเอาไว้ตรงนี้ นะครับส่วนรีโมท ก็เดี๋ยวเราจะบินขึ้นก่อนแล้วก็จะลองให้มันตามรถเราดูนะครับว่าจะ work ไหมนะครับสำหรับแอป700กว่าบาทนะครับ จะปรับก็คือทุกคนอาจจะเห็นในมุมเล็กๆนะครับมุมเล็กๆนะเราจะถ่ายให้มันตาม ระยะห่างแค่ไหนเราก็ตั้งไปก่อนนะครับก็คือประมาณนี้ สมมุติแค่นี้นะครับผมเราก็จะให้มันบินตามแล้วทุกคนเห็นคำว่า set from aircraft position นี้ไหมครับเราก็คลิกไปเลยปุ๊บนั่นหมายความว่าเราไม่ต้องมาเซต ตรงนี้เอาเองนะครับผม เนี่ย distance หรือว่า altitude ต่างๆเราไม่ต้องเซตเองเราแค่บังคับด้วยรีโมทว่าเราจะเอามุมตรงไหนนะครับผมก็คือแล้วพอเลือกเสร็จแล้วเราก็กด from aircraft position ได้เลยนะครับจากนั้นมันก็พร้อมที่จะบินตามเราแล้วนะแต่เราต้องกด start ก่อนนะครับผมก็ก่อนที่จะกด start นะครับผมเราก็ต้องดูบริเวณรอบๆข้างด้วยนะครับผมว่ามีต้นไม้มีเสาไฟอะไรหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้ที่เรามาทดสอบนะครับคือเป็นทุ่งนาโล่งๆนะครับผมก็คือเวลาที่เราขับรถเนี่ยเราก็จะเซตรีโมทไว้กับรถนะครับแล้วก็จอเผื่อเราไปทริปคนเดียวนะครับเราก็จะ มีคนถ่ายตามได้ไม่ต้องมีคนมาคอยถือรีโมทนะครับผม จากนั้นเริ่มสตาร์ทนะครับผมดูซิว่ามันจะตามเราไหม Go นะครับผมโอเคเราก็จะสตาร์ทรถนะฮะเดี๋ยวลองไปใกล้ๆดูก่อนว่ามันจะตามไหมนะ เมื่อกี้นะครับคือ ลืมกด Record วิดีโอนะครับผมแต่ว่าเราสามารถปรับมุมได้ใหม่นะครับผมก็คือเมื่อกี้ไม่ค่อยเห็นอะไรเลยเราก็จะ ปรับให้มัน ห่างนิดนึงนะครับผมแล้วก็สูง ขึ้นทุกคนจะสังเกตได้ว่า altitude กับ distance เปลี่ยนไปนะครับผม ก็คือเปลี่ยนไปตามรีโมทของเราเลยนะครับผม โอเคอันนี้มันสตาร์ทอยู่แล้วนะครับผมเราก็ไม่ต้องสตาร์ทไปหนูขึ้นรถ ไป เท่ปะ เราไม่ต้องคอยบังคับอีกแล้ว เราก็แค่ถือไปอย่างนี้ได้เลย เอาให้มันบินตาม โอเคหยุดก่อน <laughs> นกตื่น โอเคครับผมเราก็จะเปลี่ยนมุมนะครับโดยการที่ ทุกอย่างนี้เรายังไม่ได้ stop tracking เลยนะครับเมื่อกี้ stop ไปแล้วนะก็คือเราสามารถ กด record แล้วก็ปรับมุมได้ตลอดนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะเราอยากจะให้มันเข้ามาใกล้หน่อยนะครับผม เราก็ปรับมัน นะครับ เดี๋ยวเราลองใกล้ๆดูอีกทีนะ เฮ้ยเท่ว่ะ ก็มุมนี้เราอาจจะพอแค่นี้นะครับผมแล้วเราก็อาจจะลอง เปลี่ยนมุมดูนะครับ กด stop แล้วก็ลองเปลี่ยนมุมดู กด Aircraft นะครับแล้วเราก็ start นะครับผม โอเคเราก็จะไปเริ่มได้เลย ดูผ่านต้นไม้มันจะตามเรา เฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด โอเคครับหลังจากเราถ่ายเสร็จนะเราก็จะกด stop วิดีโอ
Recording stop.
นะครับแล้วก็หยุดแท็ก นะครับผมแล้วก็บังคับโดรนด้วยมือ <laughs> กลับมาหาเรานะฮะ <laughs> ก็คือทั้งหมดนี้นะครับผมเราบังคับด้วยตัวคนเดียวได้เลยนะครับผม ถ้าเราไปไหนคนเดียวนะครับผมเราก็อันนี้ไม่ต้องจอดนะครับเราค่อยถ่ายนะฮะอันนี้เราก็สามารถถ่ายได้เลยอันนี้ก็โหมด follow ก็จะประมาณนี้นะครับผมมันมีโหมด FPV Waypoint นะครับ Orbit Focus Pano แล้วก็ Track อันนี้ผมยังไม่ได้ลองแบบเจาะลึกนะครับผมแต่ว่าโหมดทั่วไปที่กล่าวมาเนี่ยมันน่าจะเหมือนกับแอปของ DJI Fly ปกตินะครับผมก็น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะนะครับยกเว้น Waypoint นะเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาลองกันให้ดูนะครับผมก็คลิปนี้หลักๆแล้วเราจะมาลอง Follow Mode นะครับผมกับโดรนที่ ไม่สามารถบินตามรถได้อะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่งบประมาณไม่พอแล้วก็ไม่อยากจะซื้อโดรนใหม่นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมก็แอปที่เปิดมานะครับเป็นแอป Litchi ก็คือระหว่างที่เราบินเนี่ยเราไม่ต้องเปิดแอป DJI Fly เลยนะครับผมสามารถไม่ต้องเปิดแอปคู่กันนะครับแต่สำหรับ Follow Mode ก็ประมาณนี้นะครับลองชมวิดีโอตัวอย่างดูนะครับผมก็คลิปนี้ก็สรุปแล้วนะครับผม DJI mini 1 นะครับสามารถบินตามมอเตอร์ไซค์ได้นะสำหรับคนที่ไปออกทริปมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็ลงทุนซื้อแอปนะครับผม700 บาทโอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ไปละสวัสดีครับ